เอ๊ะ อะไรอะ ทำไมกันไม่ว่าจะทำยังไงก็เก่งไปมากกว่านี้ไม่ได้ ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ก็ยิ่งห่างไกลจากเขาขึ้นทุกที การมีอยู่ของเขาตัวตนของเขาทำให้ในใจปั่นป่วนและรู้สึกวิตกกังวล ไม่ว่าเราพยายามที่จะเก็บซ่อนความอ่อนแอของตัวเองอย่างสุดชีวิต เพราะงั้นก็เลยใช้เขา ไม่มีทาง เราน่ะบริสุทธิ์ใจกับเขาจริงๆจากก้นบึ้งของหัวใจ ย้ำเตือนตัวเองมาตลอด คือไรอะ แต่ทุกครั้งที่เห็นหน้าเขา บางสิ่งที่ไม่ดีในตัวของเราก็ได้พรั่งพรูออกมา อ๋อ ไม่ใช่ต้องพิสูจน์สิ เราต้องทำเพื่อคนอื่นไม่งั้นเราก็จะโดนเกลียด ถ้าเป็นการทำเพื่อคนอื่นแล้วนั้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรทุกสิ่งย่อมดีหมด ฉันไม่ซื้อชุดความคิดนี้นะถ้าเพื่อคนอื่นแล้วก็ยอมทำทุกอย่างเลยเหรอ ถ้ามันทำให้เขายินดีได้ก็คือดีผมนะคิดแบบนั้นนะครับ เท่านี้เราก็เก็บสะสมครบ4ใบแล้วสินะครับ รีบเข้าไปในช่องตัวกันเถอะ ทำไมรู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้แฮะ เราอาจจะเห็นภาพแปลกๆมามากเกินไปจนเริ่มสับสนระหว่างความฝันและความเป็นจริง รู้สึกแย่ชะมัด จนจะไม่สามารถยืนได้ สติเริ่มพร่ามัว รุ่นพี่ไหวไหมครับ รุ่นพี่ จับเอาไว้นะครับ รุ่นพี่ครับ เสียงของทัศนามิค่อยๆห่างไกลออกไป รุ่นพี่ครับรุ่นพี่รุ่นพี่ โอ้ หูแตก แถนแทนนี่จากของขวัญ เอ๊ะ ทำไมจู่ๆถึงให้กันล่ะ ฮิฮินี่นะ คิดว่าเหมาะกับเธอมากเลยยังไงล่ะ ขอบใจนะ ขอเปิดดูตอนนี้เลยได้ไหม ลองเปิดดูได้เลย ผ้าเช็ดหน้าอันนี้มัน ผ้าเช็ดหน้าที่มีลายปักดอกไม้สีขาวๆ ดอกไม้สีขาวเล็กๆน่ารักจังเลย น่ารักใช่ไหมล่ะคิดว่าผ้าเช็ดหน้านี้เหมาะกับฮารุมากเลยนะ ไม่ใช่แค่เหมาะนะแต่ฉันเห็นมันแล้วนึกถึงฮารุคุง เลยอยาก เลือกอันนี้มาให้แหละ เหมือนจะเป็นลายดอกฮารุจิองนะ ไม่แน่ใจว่าความหมายของดอกไม้คืออะไรแต่มันก็น่ารักดี ลายน่ารักแบบนี้มันก็อายๆหน่อยที่จะหยิบมาใช้แต่ว่า ฮะ นี่ใครพูดเนี่ย นี่เป็นของขวัญจากอาโออิรู้สึกดีใจจนอยากจะกระโดดตัวลอยเลยอ๋อเรา ที่จริงนี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้รับของขวัญจากใครสักคน ขอบใจนะฉันดีใจมากจริงๆนะ อ๋อ คนนี้เหรอคืออาโออิ เทนจิคุอาโออิ แล้วก็อันนี้น่ะเป็นของขวัญที่ให้เนื่องในวันครบรอบ1 เดือนนะ วันครบรอบ เป็นแฟนกันเหรอ เอ๊ะขอโทษนะฉันไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรจ้ะฉันแค่อยากให้อารุคุงเท่านั้นเอง เอ๊ะไม่ค่อยดีนะ จริงสิ ถ้าเธอว่างหลังเลิกเรียนแล้วก็ เราไปเที่ยวที่ไหนสักที่ด้วยกันไหม เอ๊ะได้เหรอขอบใจนะ แต่ถ้าเธอเหนื่อยก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แค่ทำวันครบรอบ100 ปีให้อลังแบบปังๆก็พอแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าจะพยายามนะ100 ปีเลยเหรอ ใช่เวลาอันแสนสุข ฉันเคยคิดว่าถ้ามันดำเนินต่อไปเรื่อยๆได้ก็ดีแท้ๆจนถึงวันนั้น แล้วก็นะ ลายของงู ลายของงูอนาคอนด้าน่ะ อืม ดูซิว่าเจอใคร อากินาชิหรือเปล่าวะ ในที่สุดก็เจอมันลองทักทายมันสิ น่าจะนักเลงนะอันเนี้ย ไงพวกอากินาชิใช่ปะ ไม่เจอกันนานเลยนี่ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย เฮ้อ ใครน่ะ รู้จักคนพวกนี้ด้วยเหรอฮะลูกคุง ก็ต้องรู้จักอยู่แล้วเซ่ก็ตอนม.ต้นพวกเราน่ะสนิทสนมกันขนาดนั้นแท้ๆถ้าไม่มีธุระก็ออกไปเถอะค่ะ นี่เธอแฟนของอากินาชิมันเหรอน่ารักดีนี่หว่า แต่หมอนี่มันทั้งเฮยทั้งหน้าขยะแขยงจะตายอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ อุตส่าห์ถ่อมาเพื่อพูดแค่นี้เหรอคะ ใช่ใช่ก็ต้องมาบอกให้รู้ไว้หน่อยนะไงล่ะ พวกเราหน่ะใจดีใช่ไหมล่ะ ไอหมอนี่นะเคยโดนคุมความประพฤติเพราะไปขโมยที่ร้านสะดวกซื้อมาด้วยนะ ไอเราก็แค่พูดเล่นๆใครจะไปคิดว่ามันจะทำจริงนี่ไอ้นี่มันบ้าชัดๆเลย ว้าตอนนั้นโคตรฮาเลยว่ะ นี่เธอเนี่ยแทนที่จะไปกับอาชญากรสู้ไปกับพวกเราดีกว่านะ คือใครตอบใครวะ ฮะ ยายบ้านี่แกมาต่อยฉันทำไมเวเลยมึงเจอแน่ โอ้ย เฮ้ยตรงนั้นน่ะทำอะไรกันน่ะมานี่หน่อยดิ สวยแล้วตำรวจลงเว้ยเพนเถอะ แล้วเจ้าพวกนั้นก็หายไปท่ามกลางคลื่นฝูงชน แล้วตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่ได้เจอเธออีกเลย What? เราไม่กล้าสู้หน้าเธอไม่กล้าแม้แต่จะติดต่อหาเธอ ทำไมอะทำไมทำงั้นน่ะ แล้ววันหนึ่งเธอก็ติดต่อมาหาป๊อปบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยเราเลยไปหาเธอ แล้วคุง ฉันคิดว่าเธอน่าจะเดาได้นะ เราน่ะ เริ่มมาเจอกันดีไหม Oh my god ขอโทษนะขอโทษจริงๆฉันผิดเองแหละเพราะเธอมาอยู่กับฉันเธอเลยไม่ดีไปด้วย ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ ขอโทษจริงๆที่ทำให้เธอต้องออกมาเริ่มพูดก่อน ทั้งที่ฉันควรจะเป็นฝ่ายพูดแท้ๆขอโทษที่ทำให้เอาอีกอ้าว ฉันไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยฟังฉันนะ เอาอีกไม่ผิดเลยแต่ฉันน่ะ เพราะฉันมันเป็น คนแบบนี้ไงล่ะ ฮารุคุง ฮารุคุงอ่ะเป็นคนที่ฉันตกหลุมรักนะ คือคนคนนี้คนที่ไม่ได้ทำร้ายใคร แต่ฉันเกลียด ที่เธอทำร้ายและว่าร้ายตัวเองแล้วหนีไปแบบนั้น เกลียดที่สุด เราอย่ามายุ่งเกี่ยวกันอีกเลยนะ เออไม่น่าทำงั้นเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็โดนเอาอีตัดการติดต่อ ถ้าเจอกันตอนไปเรียนก็จะทำเป็นไม่รู้จักกัน แล้วก็เรียนจบไปทั้งแบบนั้น โอ้ เรามานั่งนึกเสียดายทีหลังที่ไม่มีเอ้ยที่ความไม่มั่นใจในตัวเองในตอนนั้นไปทำร้ายคนที่ชอบเข้า ไม่ต้องเจอกันอีกแล้วก็ได้เราแค่อยากจะขอโทษเธอ ใช่เรานึกออกแล้ว ความหมายของดอกฮาราจิองคือ ความทรงจำแห่งรัก อ๋อ ที่นี่คือสถานที่สุดท้าย ฮะ กระเป๋าขนาดใหญ่แต่ข้างในว่างเปล่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้ได้แต่ตรง อุ้ยตกใจเวน <laughs> ใครวะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความรับผิดชอบของเรา อย่ามาดุ้งได้ไหมขอร้อง อ๋อ ไม่ใช่ใช่ปะ ขอโทษนะฮารุคุง เอาอุ้ยเอาจริงๆเหรอ โอ้ย นี่คือทางเลือกที่เธอเคยหวังไว้ ไม่ตายใช่ปะ ขอร้องเถอะไม่ตายใช่ปะ มันเป็นทางเลือกที่ฮารุคุงต้องการ เธอต้องนึกออกให้ได้ ไม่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 จริงไม่จริง อย่าหนีความจริงนะฮารุคุงน่ะต้องการให้มันเป็นยังไงกันแน่ เธอนึกเสียใจที่เลือกผิดอยู่หรือเปล่า ฉันไม่เข้าใจอะ ยกโทษที เพราะพี่ฉันเองก็เป็นคนขี้ขลาดทุยขี้ขลาด จำมันให้ได้ และช่วยยกโทษให้ตัวฮารุคุงเองที และทุกอย่างมันจะ ไม่เป็นไรแน่นอน นี่เป็นสิ่งเดียวที่เธอทำได้นะฮารุคุง รุ่นพี่รุ่นพี่ครับ รุ่นพี่เป็นอะไรมากไหมครับ ได้สติแล้วดีจังเลยนะครับ ฉันสลบไปเลยเหรอ ครับจู่ๆรุ่นพี่ก็ล้มลงมันอันตรายผมก็เลยพารุ่นพี่มาอยู่ในนี้ ผมโล่งใจจริงๆครับที่รุ่นพี่ฟื้นขึ้นมา กองเลือดที่ฉันเห็นตรงนี้ในตอนแรก มันต้องเป็นของอาโออิแน่นอนเลย ใครเหรอครับอาโออิเนี่ย โอ้ดูตามันดิ หึงแน่นอนนะทรงนี้แต่รุ่นพี่ก็ยังผม แต่รุ่นพี่ก็ยังมีผมนี่ครับไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็รุ่นพี่น่ะ เป็นคนเลือกผมเองไม่ใช่เหรอครับ ฮะ นายพูดอะไรอะ เลือกทัตสึนามินายรู้อะไรกันแน่ เรื่องที่ฉันต้องนึกให้ออกมันคืออะไรแล้วฉันลืมอะไรไป ทางที่ฉันต้องการมันคืออะไร ไอ้ที่นายพูดว่าเลือกมันหมายความว่าไงกัน คือความทรงจำที่เข้ามาในหัวทุกครั้งที่เก็บมาเหรอ นายน่ะต้องรู้ใช่ไหมว่าฉันจำได้อยู่แล้วอะ ทัตสึนามิ ขอร้องล่ะ โอ้โหซับเร็วจัด ไม่เป็นไรหรอกครับรุ่นพี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็อยู่ข้างเดียวกับรุ่นพี่เสมอนะครับ นายเป็นอะไรกันแน่เนี่ย คนพวกนั้นน่ะ ไม่อยู่แล้วนะครับรุ่นพี่ ไม่ต้องไปเสียเวลาสนใจหรอกครับ ลืมเรื่องของคนที่ไม่อยู่ไปแล้วเถอะ แล้วก็ ตอนที่มีผมอยู่ด้วยแท้ๆทำไมถึงมัวแต่สนใจคนอื่นอยู่ล่ะครับ เฮ้ เรารู้สึกถึงความกลัวเมื่อมองทัตสึนามิ ทัตสึนามิต้องรู้อะไรบางอย่างอยู่แน่ๆ ทั้งความกังวลและความเคลือบแคลงมันได้วิ่งวนอยู่ในตัวเราไปทั่ว เอาอีกจากไปแล้วงั้นเหรอ เราไม่แม้แต่จะสามารถขอโทษเธอได้แล้วเหรอโกหกโกหก นี่มันไม่จริงไม่อยากจะเชื่อเลย ถ้าอยากจะร้องก็ร้องออกมาเถอะครับรุ่นพี่ คงกลัวมากสินะครับรู้สึกทรมานมากใช่ไหมครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็จะอยู่ข้างรุ่นพี่เสมอ ไม่ไหวแล้ว พอโดนคำพูดที่แสนอ่อนโยนพูดปลอบประโลมเราก็คิดอะไรไม่ออกอีกต่อไป เรารู้สึกว่าตัวของเรากำลังก้าวข้ามขีดจำกัดแล้ว พอเกิดเรื่องที่ยากจะเชื่อมากเกินไปสมองมันก็เริ่มต่อต้าน ไม่อยากจะคิดอะไรแล้ว ไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากคิดอะไรไม่อยากรู้อะไรทั้งนั้น เดี๋ยวผมจัดการทุกอย่างให้เองครับผมจะปกป้องรุ่นพี่เอง เออ เข้าใจแล้ว รุ่นพี่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้นไม่ต้องคิดอะไรเลยก็ได้นะครับ โอ้โห ไปกันเลยไหมครับรุ่นพี่เดินไหวไหมครับ ทัตสึนามิยื่นมือมาให้ ชิต มันต้องมีทางเลือกแน่เลยอ่ะ ตรงๆปะ เหมือนมิตะเลย <laughs> เหมือนตอนนั้นของมิตะมากๆ ที่พอเราทรยศปุ๊บมันก็จะ ตุ้มใส่เราเลยอะ ถ้าเรา เชื่อ จะจับดีไหมวะ ถ้าจับเราก็จะอาจจะอยู่ โอ้แต่ถ้าไม่จับอะ มัน ชิโองอาจจะฆ่าเราเลยก็ได้นะ อ่ะจับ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  เอ๊ะ วินาทีที่สัมผัสกับมือทัตสึนามิความกลัวก็ได้แผ่กระจายไปทั่วร่าง ราวกับกำลังบีบคอเราอยู่ รู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่อบอุ่นและเหนียวหนืดพุ่งเข้ามาในร่างกายของเราในชั่วอึดใจเดียว แต่มันราวกับว่าเหมือนเราจมอยู่ใต้โคลนตม ทั้งความโล่งใจและความกลัวมันผสมปนเปกัน รู้สึกแย่ชะมัด แต่มันก็อบอุ่นทำให้สบายใจจัง คนที่เราพึ่งได้ในตอนนี้มีแค่ทัตสึนามิเท่านั้น เราปล่อยมือจากทัตสึนามิ มีแต่เรื่องที่ไม่อยากจะเชื่อ แต่มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ไม่สามารถเชื่อได้ ในทางข้างหน้านี้มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ มันจะดีจริงๆเหรอที่เราจะหาคำตอบต่อ หรือเราควรลืมมันไปสักที ที่สถานีนี้น่ะ มันเกี่ยวข้องยังไงกับความทรงจำของเรากันแน่นะ ถ้างั้นทำไมทัตสึนามิถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะ นั่นน่ะสิ พักสักนิดก่อนดีกว่านะครับรุ่นพี่ พอสงบสติได้แล้วเราค่อยไปข้างในช่องตรวจตัวกันนะครับ อืม <laughs> ไปต่อดีกว่า เอ้ย ไม่อยากไปเลย ไปตรวจตัวกันดีกว่าเนาะ เอ๊ะ อาการดีขึ้นแล้วเหรอครับ ก็คงงั้นฮะ พักอีกหน่อยเหรอ พักอีกหน่อย พักอีกหน่อย ไม่ ฉันขอพักอีกสักนิดแล้วกันนะ เข้าใจแล้วครับ พักอีกหน่อยก็ดีนะครับ อ๋อ ไปเลยดีกว่า ไป โอเคขึ้นแล้วอ่ะ ดูเหมือนจะไม่เป็นแบบที่พูดนะครับ แต่ถ้ารุ่นพี่พูดแบบนั้นก็โอเคครับ ไม่โอเคก็ต้องโอเคละ เฮ้ย พร้อมไหม เตรียมใจก่อน สูดหายใจเข้าลึกๆไป จะมีอะไรรออยู่กันนะ นี่ ฉันว่าเราพอแค่นี้กันดีกว่าไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ฉันรู้สึกกลัวทางข้างหน้านี้มากๆเลย ไม่ได้ เราต้องไปต่อเท่านั้นครับ ผมรู้สึกแบบนี้อ่ะ เอาละ รุ่นพี่ต้องไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองนะครับ ว่ารุ่นพี่เลือกทางไหน ลงไป เลือกทางไหนงั้นเหรอ เราใส่ตั๋วสีแดงทั้ง4ใบลงไป ขณะที่ทัตสึนามิพูดแบบนั้น เฮ้ย ไป ไอ้โบกี้3ก็ยังไม่ได้ไปดู มันเข้าไม่ได้อะ โอ้โอ อะไรวะเนี่ย ไปเช็คทางอื่นก่อนแล้วกันนะ ท่านแน่วางดอกไม้ ท่านแน่ เปิดไม่ออกสินะครับ ไม่เคยเปิดชัวร์แน่นอน ท่านแน่ ไปไม่ได้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย รักคุณพ่อกับคุณแม่มากนะ แล้วก็รักตัวเองมากด้วย ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้ว ขอเพียงแค่จุดๆๆมีชีวิตอย่างมีความสุขก็แค่นี้ก็พอใจแล้ว รักแบบไม่หวังผลตอบแทน อุ้ย ทำไมเหมือนชิองเลยอ่ะ แต่เป็นเงาอ่ะ อันไหนคือคำโกหก โอ้ my god เฮ้ย ทำไมมีแค่4อันนะ20ไม่มีแสดง20อันจริงเหรอ ขอออกก่อนได้ไหมอ่ะ อ่ะ12 12ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขอเพียงแค่ ทุย ขอเพียงแค่จุดๆๆมีชีวิตอย่างมีความสุขแค่นี้ก็พอใจแล้ว น่าจะชื่อว่าฮารุนะ ไอ้จุดๆๆที่ว่านะ ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ แล้วก็รักตัวเองมากด้วย รักแบบไม่หวังผลตอบแทน 19 แล้วกัน รักตัวเองกับรักไม่ อ่ะ ใช่ไหม อ่ะ ไม่ใช่ อ่ะ 25 อ่ะ ไม่ใช่ 17 อ่ะ อุ๊ย ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้ว อันนี้ไม่ตอบซะด้วย แต่มีแบบตุกติกนะ ทั้งหมดเลยแล้วกัน ทั้งหมดคือคำโกหก คุณได้รับกุญแจห้องอพาร์ตเมนต์ ฮะ เกลียดที่สุด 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 และก็เกลียดที่สุด โอ้ my god อันนี้คืออะไร ไม่ได้เนาะ อันเนี้ย ไม่มีทางออก นี่กุญแจห้องนี้สินะ เดี๋ยวผมรออยู่ข้างนอกนะครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ตะโกนเรียกดังๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปช่วยเอง ให้เข้าคน โอ้โห สภาพ ทั้งหมดคือขยะ ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจ ตู้เย็นที่มีอาหารมากมายอัดแน่นอยู่ในนั้น กลิ่นเหม็นเปรี้ยวคละคลุ้งไปหมด อย่าไปมองตรงนั้นจะดีกว่า ยังไม่พอเรากลัวที่จะสูญเสียไป รูปถ่ายที่มีรอยขีดสีดำ รูปครอบครัวเหรอ มีรูปถ่ายคนที่เบลอเรียงอยู่หลายรูป ทำไมรู้สึกว่าเหมือนตัวเราเองยังไงก็ไม่รู้ อันนี้สินะ หีบรับมีด ไอหินรับมีด ที่ดูเหมือนผ่านการใช้มาแล้ว นำมีดสนิมเขอะมาลับจนคม โอ้ my god ได้รับมีดมาแล้วผมมาจ้วงใครละทีเนี้ย จะหนีเมื่อไหร่ก็ได้ เอาละ มีอาวุธแล้วว่ะ ทำไมออกไม่ได้ ทำไมขยับตัวไม่ได้ เสียงกริ่ง โอ้โห โอ้โห ไม่เอาอย่างนี้ดิ ไม่เห็นมีใครเลย อ๋อ ตกใจ โอ้ย ว่าแล้วว่าแล้ว ไอชิองมันต้องมองเราอยู่แน่ๆเลย น่าใช่ชิองแน่ๆเลยอะ เป็นอะไรหรือเปล่าครับรุ่นพี่ สะดุ้งโหยงนิดหน่อยไม่มีอะไรหรอก เกิดเรื่องอะไรทุยเกิดเรื่องอันตรายอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ ไดอารี่อะไรวะ ตอนนี้อยู่ไหนอะ เมื่อกี้นายอยู่ไหนอะ ผมก็รออยู่ตรงนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เปล่าหรอก ไม่มีอะไร ให้ทัศนามิ ดูมีดที่แหลมคม ว้าพอลับจนคมแล้วมันก็สวยมากเลยนะครับเนี่ย สมแล้วที่เป็นรุ่นพี่ skill แม่บ้านแม่เรือนสูงมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณเลยอะ เออ อันนี้มันอันตรายเดี๋ยวผมถือให้เองครับรุ่นพี่ ฮันเน่จะเก็บมีดเหรอไม่ให้ใช่ไหมเอ๊ะทำยังไงดี ไม่ส่งใครจะส่งอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันถือไว้เอง งั้นเหรอครับระวังด้วยนะครับ โอเค นี่เฮ้ย นี่ ไอหมอนี่มัน ร้าย มีไดอารี่ด้วยเหรออ่านแป๊บ มีไดอารี่อยู่จะเริ่มอ่านอันไหนดี โอ้12 ปีก่อนเลยแล้วกัน วันนี้ก็โดนด่าด้วยคำพูดแรงๆอีกแล้วไอ้สันดานไอ้ขยะใช้งานไม่ได้ถ้าแกไม่เกิดมาก็คงดี เราเกลียดยายนั่นมากๆรู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของยายนั่น ต่อให้จะโดนโกรธหรือโดนต่อยแต่ยายนั่นก็ยังหัวเราะแหะๆทำเป็นไม่รู้สึกรู้สาอะไร เราหงุดหงิดที่ยายนั่นทำเหมือนทุกอย่างบนโลกใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งดีๆเยอะแยะไปหมด ทั้งที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแท้ๆ8 ปีก่อน วันนี้ก็โดนด่าเหมือนเดิมถ้าไม่ฉลาดถ้าไม่อัธยาศัยดีก็จะไม่ได้รับความรัก ไม่มีใครสักคนมองมาที่เราเลยอิจฉาจัง ใครก็ได้ช่วยมองมาที่เราที ถ้าเราได้เป็นคนพิเศษของใครสักคนความรู้สึกนี้มันจะหายไปไหมนะ ทั้งที่ไม่อยากคิดว่าช่างมันตัวเราเองจะเป็นยังไงก็ได้แท้ๆแต่พอเราเห็นเขาทั้งที่อ่อนแอกว่าก็รู้สึกสบายใจขึ้นมา ถึงจะรู้อยู่เต็มอกว่าความคิดแบบนี้มันเลวสิ้นดีแต่เขาก็ช่วยเราไว้5 ปีก่อน เยน่าไม่ใช่ครอบครัวของเราอีกต่อไปแต่เดิมทีไม่เคยเป็นครอบครัวของเราอยู่แล้ว เราไม่มีไอ้สิ่งที่เรียกว่าครอบครัว เหมือนว่ายายนั่นจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นเทนจิคุนะ เทนจิคุเหรอ แฟนฮารุหรือเปล่า ทำไมมันถึงไม่ได้ผลอีกล่ะ ผมเหลือให้คุณคนเดียวแล้วนะ ถ้ามันไม่ได้ผลแล้วเราจะทำยังไงดี เทนจิคุนี่แฟนปะแฟนเก่าปะ2 ปีก่อน ในที่สุด วันนี้ก็มาถึง เราทำได้แล้ว ดีใจที่สุดเลย ชีวิตนี่มันวิเศษจริงๆตั้งแต่เกิดมาก็ไม่ได้มีเรื่องที่น่ายินดีไปมากกว่านี้แล้ว ในที่สุดก็จะได้พบเขาจะได้คุยกับเขาสักที เขาอยู่ตรงหน้าเราแล้วช่างน่ารักและเปราะบางแล้วก็แตกสลายลงทุกเมื่อ การที่มีความสุขขนาดนี้แต่เราก็กลัวจะเสียมันไปไม่เอานะไม่อยากเสียมันไปเลย ทั้งที่ดีใจขนาดนี้แต่ความกังวลก็กลับมาเพิ่มขึ้น ช่างน่าเศร้า เราอยากจะให้ความสำคัญกับความสุขนี้ให้มันได้มากที่สุด อ๋อ อ๋อ ของชิองเนี่ยเลยอะ ชิองอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกับไอ้แฟนเก่าฮารุอะ แล้วแฟนเก่าก็แยกทางมาแล้วเปลี่ยนเป็นเฮนจิคุใช่ไหม แล้วก็มาชอบฮารุ ไอชิองมันก็เลยแบบ เดือดเดือดหน่อย เสียมันไปซะแล้ว เราเพิ่งเข้าใจ ว่ามันคงดำเนินไปตลอดไม่ได้ แต่ยังไงมันก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของผม เพราะมีคุณจึงมีผม แต่สำหรับคุณแล้วผมคืออะไรกันนะ อยากจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ในมือของผม ทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคตทั้งหมดเลย ช่างน่าเกลียดชังสำหรับคุณแล้ว ผมไม่ใช่แม้แต่คนเดียวที่อยู่ในใจของคุณด้วยซ้ำ ทนไม่ได้เลย ยกโทษให้ไม่ได้ คุณผู้ช่างน่าสงสาร ทั้งที่คนที่สามารถช่วยคุณได้มีแค่ผมคนเดียวแท้ๆน่าขยะแขยง อยากจะทำให้ใบหน้านั้นบิดเบี้ยวไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง อยากจะเห็นสภาพใบหน้าเปื้อนน้ำตาของคุณขอร้องอ้อนวอนผม เราเกลียดตัวเองที่คิดแบบนี้ ไม่เอา เกลียดที่สุด รู้สึกแย่และขยะแขยง แกมันเลวที่สุด ไม่ควรมีชีวิตอีกต่อไป แต่เราจะรู้สึกได้เติมเต็มจิตใจ เมื่อได้ทำเรื่องดีๆให้คนอื่น ถ้าเพื่อคุณแล้วเราก็ไม่ว่าอะไรผมก็จะลองทำดู เพื่อคุณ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  มีอักษรขีดยุ่งๆจนอ่านไม่ออกหลายหน้า ต้องทำเรื่องดีๆ อ๋อเรื่องนี้เองสินะ <laughs> เรื่องนี้เองสินะ ของชีองแน่นอนสภาพเนี้ย <laughs> มันมีอยู่คนเดียว และนี่คืออะไรอ่ะ ผมขอยืมมีดสักเดี๋ยวได้ไหมครับรุ่นพี่ เดี๋ยวผมตัดมันเอง ทัศนามิใช้มีดตัดสิ่งที่เหมือนลังไหมสีแดงออก อะโอ๊ย เอ๊ะ แปลกจัง ทำไมไม่เป็นไรเลยล่ะ มีบันไดด้วยนะครับรุ่นพี่ เราต่อกันเลยดีไหมครับ แล้วผมก็คืนมีดให้นะครับ